วันนี้นำเสนออาหารบ้านๆค่ะเมนูบ้านๆอาหารอีสานอีสานค่ะ มีอะไรข้างค่ะลาบปูนาค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก แล้วก็มีปีกไก่พะโล้นะคะเนาะผักกินเราก็มีในถุงค่ะ มีถั่วมีแตงแล้วก็มีเนี่ยสะเดาค่ะอันนี้ออกจากตู้นี้ซื้อมาสดๆค่ะไว้รีบพี่น้องรีบเปิดพี่น้องรีบเปิดคลิปมามา กินไปครับหนึ่งรีบเปิดคลิป ลาบปูแซ่บคัก น้ำพริก ปีกไก่ เอาไปไหมเนี่ย จะดูแล้วนี่อร่อยมันอันนี้มันคอยขมแห้ง คอยเสีย อร่อยดีพี่น้องเลยกินกับกระเดาขมๆแซ่บๆส่วนหายพญายมือก็บดีไงอ๋อ อร่อยไหม อร่อยดี กระเดาเดาดัก กระเดาเดาดักก็ อร่อยดีงั้นไปแกะของ ช่วยเขาไปบ้าน